แล้วก็มาให้ลุงกินบ้างเด้อคนสวย บ่ได้เนาะค่ะอ่านหนังสือปึกเนาะเนาะ <laughs> อืมก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ถึงว่าคุณแม่พงอ่าสองท่านสองกำลังใจจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออาคิดว่า <coughs> เห็นว่าสิคำคันหัวเราะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าท้องปอนก็อ่านบ่ออกอีหลีเนาะค่ะเนาะบางครั้งบางคราวก็ ลางเที่ยก็อ่านบ่ออกเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คือผู้หญิงเนาะค่ะโอ้ยนี่แหละเนาะค่ะเป็นหัวรอท้องปอนเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะขออภัย อ่ามากๆเนาะค่ะเนาะที่ท้องปอนทักว่าเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะถึงเนาะค่ะเนาะ น้องรัชพงศ์กำลังรับชมนะคะสะดวกก็เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะน้องรัชพงศ์กับ กดใจให้แล้วเนาะค่ะเนาะคุณประนอมเนาะค่ะเนาะกดใจให้แล้วเนาะค่ะอาจจะยินเสียงดังบองแรงบองแรงมาเนาะค่ะเพราะว่าท้องปอน ไปใส่เสมอเนาะเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะท่าน เอ ไอ ท่านระบบช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ <coughs> ของสำรวยขอขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ คุณนายคุณนายพานุวัฒน์นะคะเนาะกำลังรับใจทุกกำลังใจค่ะ รู้ใจค่ะแม่เนาะค่ะ เพื่อนๆยังไม่ทันได้ทักทายเนาะ คุณน้องหนิงนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะกำลังรับชมถ้าสะดวกกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนบางเวลาอีกกัน <laughs> เที่ยงแล้วเนาะค่ะเที่ยงแล้วกะ ได้เวลาเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้เวลาตามที่ท้องปอนสะดวกเนาะค่ะจะมาเปิดบ้านยืนยันตัวขออภัยเด้อถ้าบ่ถึงเนาะค่ะ ขออนุญาตกินน้ำไปน้ำเนาะค่ะ ทักทายส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ท้องปอนขอจิบกาแฟกันด้วยค่ะเด้อ ทักทายกันได้เนาะค่ะส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็ขึ้นมารายงานตัวแล้วเนาะค่ะ มาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขออภัยที่ทองปอนทักผิดเนาะค่ะขอบคุณคุณแม่พงเนาะค่ะเนาะคุณแม่พง ย่านเว้าบ่ฮู้จังซี่ล่ะเนาะค่ะเนาะว่าเข้าใจคำความหมายของเพิ่นก็มีเนาะค่ะทองปอนก็ได้บ่กล้า บ่กล้าเว้าเนาะค่ะก็คิดว่าสิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณศรีไพร คุณศรีไพรตองติดลำเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า อ่ะเพิ่นกำลังรับชมอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ะทองปอนกับบ่ฮู้จักกันแต่ว่า อ่าเพิ่นเคยเข้ามาอยู่เนาะค่ะเนาะทักทายกันอยู่แต่ว่าทองปอนจำบ่ได้เนาะค่ะตามที่จริงแล้วเพิ่นก็อยู่ภาคอีสานคือกันเนาะค่ะเนาะคุณแม่ประนอมเนาะค่ะอ่าอยู่ไสเนาะทองปอนจำบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะโคราชหรือจังไดนี่ให้เดินทางปลอดภัยนะคะโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อขอให้เฮงปังๆค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ว่าเพิ่นชื่อว่าจังไดเนาะค่ะเนาะอ่ะเข้ามาทักทายเด้อค่ะเด้อทักทายเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะสะดวกเนาะค่ะ งานก็คือโสดเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ อ่ะบ่ฮู้ว่ารับชมอยู่ไสเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่ารับชมอยู่ไส อ่ะทองปอนก็ขออนุญาตก็บ่เคยไปดอกแต่ว่าการ เพราะว่าฮู้จัก หยังล่ะทองปอนบ่เว้าหรอกเนาะค่ะเนาะ อันเขาเม้นคำว่าแมน คำว่านั่นนั่นแหมพะนะ <laughs> ทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆด้วยค่ะเด้อสวัสดีพี่สาวนะคะ โอ้ยสะพอเพิ่นขำทองปอนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหน้าคือเป็น อ่าคือเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะโปรไฟล์คุณประนอมเนาะค่ะ เพิ่นก็สิคอยเห็นเนาะค่ะเนาะแล้วเพื่อนๆก็สิคอยมาเนาะค่ะ คอยมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหาลังเทื่อเพื่อนๆบ่เข้ามาง่ายอ่าทองปอนก็สิ หานางงดบ่ได้เนาะค่ะอ่าเปิดบ้านทุกมื้อก็เคยเปิดก็เลยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> จังไดก็เป็นไรทองปอนเนาะค่ะเนาะอยู่ที่อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอายุภาคอีสานเลยเนาะค่ะเนาะอยู่ภาคอีสานเลยเนาะค่ะเนาะอาท้องดับลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มิดจัดเลยเนาะค่ะไปเบิ่งแล้วแบตเมิดเนาะค่ะท้องปอนกันไรอ่าตอนนี้ว่าเห็นโปรไฟล์ผู้ใดจักคนเนาะค่ะเนาะเห็นดวงตาคุณประนอมแล้วก็เรียกคุณลุงพานุวัฒน์เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะ โสดกับแมนโสดเนาะค่ะก็คือบ่แต่คุณแม่พงอ่าสองท่านสองกำลังใจจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคิดว่า <coughs> ถึงลุงจะอายุเจ็ดสิบแต่ลุงก็โสด นะฉันว่าจ้าคุณลุงเนาะค่ะเนาะก็ขออนุญาตถามเนาะค่ะเนาะเบื้องหน้าจังสี่ก็เป็นผู้หญิงเนาะค่ะท้องปอนก็ได้ นี่หนาเนาะค่ะเนาะอาช่วงตะกาตูนคำดีคุณลักษิกาเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายกันได้ค่ะเด้อพี่ต้องปอนกติได้เวลาโลดินเอาก็ดีคือกันเนาะค่ะที่มาเก็บเวทีซอยพีเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นพึ่งเข้ามาวันท้องปอนมื้อนี้มื้อแรกเนาะค่ะเนาะ <laughs> คุณแม่พงเนาะค่ะเนาะพืชเงินเนาะค่ะถ้าเอาบ่หัวท้องปอนอันสื่อถือบ่ได้เห็นกันเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะอ่าท้องปอนก็ขึ้นมาตามหน้าที่อ่าของเฮาเนาะค่ะเนาะมารายงานตัวยืนยันตัวตนน้องลักษิกาก็สวัสดีพี่สาวจ้าสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ อ่าน้องสำรวยก็กำลังรับชมค่ะน้องสำรวยเนาะค่ะเนาะหลายเนาะค่ะเนาะกำลังรับชมอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะน้องสำรวยโชคดีมีชัยกันทุกบ้านเลยค่ะเด้อขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ อ่าก็บ่เป็นหยังนะคะท้องปอนกะบ่เบิ่งคักแล้วเบิ่งหน้าว่าเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นผู้หญิงอีหลีเนาะค่ะ ฮ้อนคือกันเนาะค่ะเนาะคือกันไปหมดเพิ่นว่า อีกจักน้อยก็สิหนาวมาอีกว่าซั่นเนาะค่ะวันวานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณคุณแม่อาเที่ยงยี่สิบก็สิได้ขอ ปิดบ้านก็ยังอยู่อีกหลายนาทีเนาะค่ะเนาะทางเพื่อนก็มาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะ อาจังไดก็ นั่งอยู่กับผักแป้นก็ว่าสิ เอาผักแป้นไอ้ตอนนี้พี่นั่งอยู่ใต้ห่มม่วงเนาะค่ะเนาะห่มม่วงแล้วก็มีผัก ผักแป้นผักอ่าสดๆเนาะค่ะหลายเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ก็ผักคะน้าหานาทีพอเนาะค่ะเพราะว่าเบ็ดท้องปอน อ่าบ่ได้ชาร์จไว้เนาะค่ะเนาะบ่ได้ชาร์จไว้ เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ชาร์จธรรม มาเว้าจากันดีๆเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ <laughs> บ่เป็นหยัง <laughs> เฮาก็บ่อ่านเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ตินี่ติคุณแม่พวงมาแล้วเนาะค่ะต้องปอนก็ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น หัวหัวแบบใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> คำท้องปอนบ่จ้าก็คืออภิศพเนาะค่ะอภิศพท้องปอนแตกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อายุ ก็แม่อ่านคอมเมนต์คำว่าหยังน้อเนาะค่ะเนาะ <laughs> คำว่าหยัง นั่นเม็ดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจทุกกำลังเด้อแล้วก็ อ่า เลิฟๆเนาะค่ะเนาะทั้งปอนกันเลิฟๆเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ ส่งกำลังใจให้ผมก็แม่อ่านคอมเมนต์คำว่าหยังน้อเนาะค่ะเนาะ <laughs> คำว่าหยัง นั่นเมกาเนาะค่ะเนาะอ่ะเสียงขวดกับ อ่าปะทะกันเนาะค่ะแป้งแรงแป้งแรงเนาะค่ะเนาะไอ้กายานกับสิบ่ได้มาเนาะค่ะนี่ท้องปอนก็เลยอ่านั่งเปิดบ้านอยู่เทิงจะรู้ว่าจังได <laughs> รู้ว่ายังไงคะขอบคุณมากๆนะคะ <coughs> สิเข้ามาเป็นบางมือบางครั้งบางคราวก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็มีธุระเนาะค่ะคำโอ้ แม่บ่อันเนาะค่ะเนาะ แม่บ่อันเลยกำลังใจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ท้องปอนว่าสิบ่ได้กำลังใจมื้อนี้รู้สึกว่า อ่าเพื่อนๆคือสิบ่เห็นท้องปอนเนาะค่ะเนาะเอามือว่านกะ ยังดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ท้องปอนกันส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเอ้าคุณยายสาว <laughs> เข้ามาบ่เนาะบ่เข้ามาอ่านท้องปอนลงก่อนนะคะเด้อขอบคุณเลยอ่าเลิฟๆเด้อค่ะเด้อเลิฟๆเนาะค่ะเนาะเราจะสู้ๆไปด้วยกันนะคะเด้อส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณกำลังใจคุณประนอมเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณศรีเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขออภัยไว้ก่อนนะคะ